มาดู <coughs> เพื่อนๆลุงเฉลิมพีรีเกษตรสมคิดนะครับมาดูวิธีการเก็บนะครับ ข้างล่างเนี่ยลุงเหลิมจะเอาตะกร้าพลาสติกวางแล้วก็เอา ภาชนะที่ใส่หอมมาข้างบนนี่จะเป็นกระสอบแล้วก็เอาหอมมาวางบนกระสอบอันนี้ย้ำนะครับว่าเป็นหอมแบ่งไม่ใช่หอมแดงถ้าหอมแดงนี่น่าจะใช้เวลาประมาณสักสองเดือนถึงสองเดือนครึ่งอะครับ ประมาณสักเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าวันกว่าจะ จะนำไปปลูกได้ก็คือจะต้องตรวจสอบ ผ่าตรงหัวหรือ แกะเอาตรงหัวเนี่ยครับว่าถ้ามีเจ้าข้างในเนี่ยเขียวๆเมื่อไหร่แล้วค่อยไปปลูกแต่ถ้าเป็นหอมแบ่งไม่ต้องที่ลุงเหลิมพาเก็บวันนี้คือหอมแบ่งนะครับหอมที่เรากิน เป็นกับผักเครื่องเคียงเป็น กินกับกับแกล้มทั่วไปนะครับอันนี้เป็นหอมแบ่งหอมแบ่งจะใช้เวลาประมาณสักสามอาทิตย์หรือสี่อาทิตย์ก็ปลูกใหม่ได้ละแต่ว่า ต้องพักตัวให้ได้ก่อนนะครับลักษณะการพักตัวก็อย่างนี้นะครับก็เลยทำให้ หลายๆคนอาจจะมีแนวคิดที่จะปลูกขยายพันธุ์ไว้ต่อเนื่องดีกว่าไปซื้อเขาเพราะว่าถ้าซื้อเขาเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะ ได้กินได้รับประทานเคมีค่อนข้างจะสูงแต่ถ้าเราปลูกเองเนี่ยสุขภาพก็จะดีแล้วก็จะปลอดภัยแล้วก็ประหยัดด้วยครับช่วงของโควิด สิบเก้า เนี่ยลุงเฉลิมขอนำเสนอเรื่องของการเก็บ พันธุ์หอมแบ่งไว้ปลูกเองกินเองแล้วก็ปลูกเองประมาณนี้เพื่อจะได้แบ่งปันนะครับกับหน้าบ้านหน้าช่องใส่ถุงดำใส่ตะกร้าพลาสติกอะไรก็ได้นะครับ เพื่อจะให้เราได้ผ่อนคลาย ถ้าโควิดมาอีกรอบ ถึงแม้ว่าเราจะไปไหนไม่ได้แต่ว่าถ้าเรามีกินแล้วผมถือว่านี่คือเป็นสิ่งที่สังคมไทยจะต้องแบ่งปันแล้วก็เผื่อแผ่กันครับเพื่อนๆครับ